สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Hello, Hello. Teacher ลูก t ล My name is My name is Yada y u t i r a My nickname is My name is Nia a Today Today I want to talk I want to talk I want to talk about ข่า a าทบัว b ค a ปบัวอารีรีออร์เรอร์บ e เรต Let's go Let's go What What Yeah ดังๆปันน่ะดังๆั๊ดเก่งมากบัดเเต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะปอดเก่ <But S 1> งมากต่อไปค่ะเป็ด <Bad. S 1> ดังๆด,ด้วยเป็ด <Bad. S 1> อันนี้บ้านนั้นอ่ะเก่งมากโอเคบ๊ายบายคุณกูซักบายๆ Thank you, Thank you.